ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ครับ ประธานไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ในส่วนที่ ท่านประธานสักครู่ได้พูดไปนะครับ ผมว่าถ้าได้รับความร่วมมือจากท่าน ประธานและกรรมาธิการเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้ง่ายขึ้น ก็คือท่านอย่าไปยืนกระต่ายขาเดียว อย่าไปยืนหลักการบอกว่าในสภา รัฐสภาประชุมมาแบบนี้เราเลยต้องเอาแบบนั้น ถ้าท่านจะกรุณาดูว่ามาตราไหนที่มันกลับคืนสู่ร่างเดิม ท่านก็หารือกันบน บัลลังก์นั่นแหละครับ ว่า อันไหนที่ กลับไปสู่ร่างเดิมมันก็ไม่ต้องลงมติ นะครับแล้วก็จะผ่านไปโดยเร็ว แต่ถ้ายังยืนในหลักการเดิม มันก็มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเสียเวลาเยอะท่านประธานครับ ในส่วนที่กรรมาธิการแก้ไขเนี่ยนะครับ มาตราเอ่อมาตราสิบสี่วงเล็บสามเนี่ยมันมีเหตุผลเนี่ย วงเล็บสามนะครับ ว่าท่านไปตัดผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ขัดข้องนะครับเพราะเพราะมันก็อยู่ในหน่วยงานหลัก เดียวกันที่ท่านจะเลือกได้ นะครับแล้วก็ท่านไปเติม อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปเติมนายกสภาทนายความ ไปเติมประธานสภาสื่อมวลชนแห่งชาติพอเติมเข้าไปในวงเล็บสามเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปกระทบกับมาตราสิบห้า เพราะในองค์ประกอบของกรรมการสรรหาของมาตราสิบห้าเนี่ยนะครับ มีตำแหน่งที่เป็นกรรมการสรรหา พอท่านไปตัดมาตราสิบห้าออกวงเล็บสามที่มีนายกสภาทนายความอย่างเงี้ย และท่านก็นำตำแหน่งนี้ไปไว้ เป็นคณะกรรมการ ใหญ่ในมาตราสิบสี่ นะครับแล้วเราก็จะต้องมาพิจารณาอีกว่า ในมาตราสิบสี่ที่ไปเสนอองค์ประกอบแบบนี้ แล้วมาตราสิบห้ามีกรรมการสรรหา นะครับตำแหน่งมันซับซ้อนแล้วตอนนี้ จริงๆอย่างที่กราบเรียนว่าจริงๆผมก็เห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ที่เติมในวงเล็บสามเข้ามาแต่ถ้าเกิดวงมาตราสิบ สิบห้าเนี่ยนะครับเกิดมาพิจารณากลับมาอีกนะครับนี่มันจะซ้อนมันจะขัดกันแล้ว นะครับ ผมก็ฝากเป็นประเด็นให้กรรมาธิการ กรุณาดูนะครับว่าในการจะพิจารณามาตราสิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นพวงแล้วตอนนี้ นะฮะมันสอดคล้องมันเกี่ยวข้องกันแล้ว ซึ่ง ผมเห็นว่าประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ในวงเล็บสี่ วงเล็บสี่นะครับกรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรี ตั้งจากผู้ได้รับการสรรหา นะครับก็คือเนี่ยเป็นกรรมการ เนี่ยและการสรรหานี่ครับจำนวน จากเจ็ดคนท่านแก้เป็นหกเนี่ยนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ขอแขวนไว้ก่อน นะฮะเพราะจำนวนเนี่ยบางทีมันมาจากข้างล่างว่าตกลงแล้วจะเอาตำแหน่งไหนไม่เอาตำแหน่งไหน ซึ่ง ผมเนี่ย ติดใจวงเล็บคอควาย อย่างมาก เพราะในร่างเดิมเนี่ยนะครับ เสนอว่า กรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งมาเนี่ย จากผู้ได้รับการสรรหา จากมาตราสิบห้าเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลที่เรียกว่าผู้เสียหาย หรือผู้แทนผู้เสียหายจำนวนสองคน แล้วท่านไปตัดอันนี้ออก และท่านก็อธิบายว่าคำว่าผู้เสียหายนี่คือผู้มีส่วนได้เสีย ผมว่าอาจจะเข้าใจผิด เพราะว่าผู้เสียหายในที่นี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นคนที่ได้รับการเสียหายหรืออาจจะเคยได้รับการเสียหายมานะครับอย่างเช่น อย่างเช่น บรรดากลุ่มญาติของผู้เสียชีวิต จากการชุมนุมที่เรียกว่า ที่เรียกว่า กลุ่ม พฤษภาธมิฬนะที่เกิดคดีพฤษภาธมิฬนะ เรียกว่ากลุ่มญาติวีรชน เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีกลุ่มญาติวีรชนขึ้นมาเนี่ยก็คือเนี่ยคนเนี่ยโอ้โหได้รับเสียหายทั้งกลุ่มเลย นะครับเขาอาจจะมีผู้แทนเนี่ยนะครับ เข้ามาเป็นกรรมการได้ก็คือ เป็นส่วนของภาคประชาชน ในวงเล็บสามเนี่ยนะฮะเขาไอ้วงเล็บคอควายเนี่ยเขาให้เป็นผู้เสียหายหรือผู้แทนจากผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็คือมาจากส่วนของภาคประชาชน ที่ควรจะต้องมีส่วนได้เสียเข้ามาเป็นกรรมการในชุดนี้ นะฮะเกี่ยวกับการป้องควบคุมเอ่อเกี่ยวกับการ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหายเนี่ย นะฮะเขาก็เป็นผู้มีส่วนได้เสียเป็นผู้ได้รับความเสียหายนะครับหรือแม้จะอาจจะเป็นองค์กรภาคประชาชน เป็นมูลนิธิกระจกเงาอย่างเงี้ยท่านประธาน มูลนิธิปวีนาอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันเป็นภาคประชาชนที่ควรจะเข้ามาเป็นกรรมการ มันไม่ใช่คนที่เป็นผู้เสียหายซึ่งเกิดเหตุในขณะนั้น ในขณะที่จะตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นในความหมายเนี่ยนะครับหรือเหตุผลเนี่ย ผมว่าพอไปตัดออกปั๊บเนี่ยนะครับท่านจะถูกภาคประชาชนประชาชนเขามองเลย ว่าเขาไม่มีตัวแทนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในการลงมติเนี่ยผมอาจจะเห็นด้วย ส่วนหนึ่งในวงเล็บสามแต่ไม่ทั้งหมด ก็อยากให้ท่านประธานนะครับก็ต้องแยกมติได้เพราะข้อบังคับก็บอกว่าแยกมติถามได้ นะครับอยู่ที่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะ มีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็กรรมการสรรหาเนี่ยนะครับพอเราตั้งวงเล็บวงเล็บสี่ขึ้นมาเนี่ย มันก็ควรมีกรรมการสรรหาตามมาตราสิบห้า ใช่ไหมครับซึ่งมาตราสิบห้าเป็นกระบวนการเลย พอท่านไปตัด การสรรหาหมดแล้วจะเข้ามายังไง นะฮะและเอาความเป็นธรรมจากที่ไหน เอาความเหมาะสมถูกต้องจากที่ไหนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องยุติที่กรรมการชุดหนึ่ง ที่มาจากฝ่าย หลายฝ่าย ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการคัดเลือกคน เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปกังวลฮะ เพราะเราต้องเชื่อมั่นว่าเมื่อตั้งไปแล้วเนี่ยเป็นองค์กรเป็นหน่วยงานที่เขาต้องทำหน้าที่ นะครับผมจึงเสนอ ว่า วงเล็บคอควายเนี่ยนะครับวงเล็บสี่ของคอควายเนี่ย ให้เอากลับคืนมานะครับเป็นผู้เสียหาย หรือผู้แทนผู้เสียหายจำนวนสองคน เพราะถือว่าเป็นภาคประชาชน ที่เราตัดไม่ได้ นะครับแล้วพอมีในส่วนนี้เข้ามา ก็เลยต้องพูดแตะไว้ว่า มันต้องมีมาตราสิบห้าด้วย เพื่อจะได้หาบุคคลสรรหาเข้ามานะครับด้วยความเคารพกรรมาธิการจริงนะครับผมอยากเอาตามกรรมาธิการเลย นะครับเพื่อความรวดเร็วด้วย แต่พอกรรมาธิการตัดมาแล้วเป็นประเด็นเป็นปัญหา นะครับขอบคุณท่านประธานครับ